ชาวมังกรค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 14 มกราคมนะ คุณได้ The Fool นะคะ ส่วนเขาเป็นราชินีถือเหรียญที่กลับหัวนะคะ ก็วันนี้นะคะดูเหมือนจะมีความหวังใหม่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ ระหว่างคุณมังกรแล้วก็แฟนนะคะ ตัวคุณเนี่ยน่าจะเป็นฝ่ายที่เป็นตัวตั้งตัวตีในการขับเคลื่อนความสัมพันธ์ให้ไปข้างหน้า หรือว่าการกลับมาง้อกันหรือว่าคืนดีกันนะ คุณได้พลังงานของ The Fool หมายถึงการเสี่ยงนะคะ ที่จะให้โอกาสครั้งใหม่นะคะ การเสี่ยงที่จะทำอะไรใหม่ ๆ ตัวเขาเนี่ยเป็นราชินีถือเหรียญที่กลับหัว เขาเป็นคนค่อนข้างรอบคอบนะคะ เขาจะตัดสินใจช้าหน่อยบางทีเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นคุณที่อาจจะไปเสนออะไรบางอย่าง หรือว่ากลับไปง้อเขา เขาอาจจะต้องการเวลานะคะ อย่างไรก็ตามจงมีความเชื่อมั่นนะคะว่าความสัมพันธ์ตรงเนี้ยนะคะยังไปต่อกันได้นะ ถึงเขาจะช้าแต่เขาก็ชัวร์นะคะ เขาก็มีใจให้คุณเหมือนกัน Reconciliation นะคะ หมายถึงการกลับมาคืนดีกันนะคะ ตรงนี้ก็ชัดเจนแหละว่า ยิ่งถ้าคู่ไหนมีปัญหาเลิกลากันไปแล้วเนี่ย โอกาสจะได้กลับมาคืนดีกันนะคะ มีสูงนะคะในช่วงนี้นะ